ไปแล้ว ไหนนะเสียงรถ <laughs> ไปแล้ว ไปแล้ว ลูกบ่าวนะคะ สวัสดีเจ้านะคะ ไปละ ลืมหยังก่อ ไปละ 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 กิ๋นข้าวละ แก๋งเห็ดตับเต่าเรียบร้อย ไปละ ไปละ ลูกชายของอี่แม่ ไปแล้วนะคะ บีเอ็มไปแล้ว บีเอ็มไปแล้วนะจ๊ะ ไปแล้ว กิ๋นข้าวอิ่มแล้ว บีเอ็ม บีเอ็มไปแล้ว คุณแม่จะไปหาเห็ดก่อนนะจ๊ะ ไปแล้ว ไปแล้ว คุณแม่หาเห็ดก่อนนะคะ ลูกชายไปแล้ว เห็ดตับเต่าเราก็เอาเพาะเยอะอยู่นะ แต่มันไม่ออกนะคะ แม่ๆ เอฟซี พ่อทีพีทุกท่านนะคะ วันนี้คุณย่าก็ โอ้ ถ่ายคลิปอยู่นะเมื่อเช้า คลิปจากช่องบอสนะคะ นาทีนะ แต่ไม่ได้ลง มีเห็ดไหม <laughs> เห็ดคน เห็ดคน เสียงผู้ใหญ่ประกาศนะคะ ประกาศ ประกาศ ผู้ใหญ่ประกาศ ไปแล้วลูก เห็ดมันออกนะนะคะ ลูกซื้อเห็ดตับเต่านะคะ เห็ดตับเต่า เห็ดคนปีนี้ทำไมมันไม่ออกเยอะ อ้าว มีหน่วยนี้มันปีลูกไหม หน่วยนี้ หน่วยนี้ เยอะเลย อู้ ลูกสุกแดงเลย มันขมไหมเนี่ย เนี่ยค่ะ อ้าว เราไม่รู้ว่าขมหรือเปล่า เก็บไปก่อนนะคะเนาะ ขมก็ว่ากันก็ทิ้งนะ อ้าว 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 ขมก็ ขมก็ลองไปต้มดูนะ อ้าว หน่วยนักเนี่ยนะ หน่วยนัก เดี๋ยวดู ดู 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 อู้ อยู่ในโคในเรา อยู่ในโค เอา เอา เก็บ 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 เดี๋ยววันหลังเอาไม้มาต่อ เดี๋ยวเสร็จนะ ขมก็ โอ้ หน่วยเยอะเลย ขมก็หา ขมก็หา หน่วยนักเนี่ย มีลูกสุกเลย โอ้ยนะคะ ขมก็ เอา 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 ตกลงไหนละ ขมก็ ขมก็หา ขมก็ ลองไปต้มดูก่อน <laughs> เยอะเลย ผู้ใหญ่ประกาศ เดี๋ยวก็บอกลูกก่อน ร่วมบริจาคทางวัด นี่นะคะ นี่นะ ขมก็หา นักขนาดหอ สุกแล้ว มันได้ยินทีนะ เปิ้นประกาศ กฐินก็ กฐินอำเภอก็ อุ้ย สุกเต็มเลย ถ้าสุกเดี๋ยวมันก็จะร่วง โอ้ สุก หน่วยสุก โอ้ สุกเต็มไปหมดเลย ลูกมันสุก ลองเอาไปต้มดูนะคะ ว่ามันขมก่อ เปิ้นประกาศ อยู่นี่บ่ได้ยินชัด อุ้ย สุกเต็มเลย สุกเต็มเลย ขมหรือเปล่า ลูกจะหาซื้อหม้อนะคะ สั่งไปแล้วละมั้งนะคะ หม้อเป็นชุดให้คุณแม่นะคะ เป็นชุดเลยนะคะ ซื้อหม้อ มีเยอะแยะนะคะ แต่ลูกอยากให้แม่ เอาให้แม่อีกนะคะ มีแต่ว่า แม่ชอบทำกับข้าว ชอบนึ่งข้าวนะคะ ให้ไปใช้ที่บ้านนะคะ อ้าว อยู่ลึก อ้าว นี่ก็มี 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 นี่ก็มีนะคะ ข้างในเข้าไปไม่ได้นะคะ เดี๋ยวค่อยขึ้นข้างบน ไม่รู้ว่าหวานหรือขม ไปต้มดูก่อนนะคะ ได้ละ ให้ไปดูเห็ดก่อนเนาะ เห็ด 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 เดี๋ยวนี้ตาวิเศษเต็มไปหมดนะจ๊ะ นะคะ บ้านนะคะ มีตาวิเศษอยู่เต็มนะจ๊ะ เน็ตหมด ใช้เน็ตรายปี ลูกมาเติมเน็ตเรียบร้อยนะ ตาวิเศษ ตาวิเศษ อยู่เชียงรายก็เห็นบ้านทุกวัน เห็นบ้าน เห็นบ้านเชียงใหม่ เห็นบ้านเชียงราย เห็นบ้านสวน ตาวิเศษ อุ๊ย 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 หาเห็ดนะคะ เห็ดโคนออกไหมนะคะ เห็ดโคน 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 เอา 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 กินข้าวแล้วแกงเห็ด แกงเห็ดตับเต่า เมื่อวานไฟดับ ดูข่าวคุณลุงคุณป้านะ <laughs> มาเม้น ไอ้หอมเม้นไปแล้วเจ็บใจ บางทีเราดูเราก็เครียดนะ เม้นนะคะ ลบหมดแล้วนะคะ ใครจะพูดยังไงนะคะ พูดถึงบ้านถึงครอบครัวเรานะคะเนาะ เรา โอ้โห คนเรานะ คิดดีทำดีได้ดี มันไม่เหมือนกันเนาะ เราไม่เคยทิ้งลูกทิ้งเต้าแล้ว โอ้ย ไม่เหมือนกันนะคะ ใครทำยังไงได้อย่างนั้นช่างมันเถอะนะคะ เวรกรรมมีจริงนะคะ แม่ๆ FC คุณลุงคุณป้า FC TP ทุกท่าน ว้าว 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 พาไปหาแล้ว มาดูที่นี่